ใหญ่มากเลยนะ ขนาดอยู่ไกลยังเห็นขนาดนี้
ไปด้านขวาก็ได้นะ ไปด้านขวาแถวนี้ก็ได้หรือไปซ้ายก็ได้นะ ออกซ้ายออกขวาไปได้หมดนะครับ โอเคครับ
น้ำเพชร
คนนี้คนนี้ คนนี้ว่าไปเนี่ย คนนี้เนี่ยว่าไปเนี่ย เนี่ย คนนี้คนนั้นน่ะนั่นน่ะ
เอาไหมแล้วก็ขึ้นมาพ่อบาดินแนะนำซื้อมาเอาปะพี่เอ็นลงไปวะ
โอเค ยกไว้ตาไว้บนหน้าผากนะ
เด็กเรือ
เดี๋ยวจะอ่อนไหม ให้เดินตามไปใช่ป่ะ
น้ำมันอ่ะน้ำมันมายังอ่ะ
ตอน
แต่ก็ต้องเซลฟี่หน่อยแบบป้ายพัทยาป้ายตึก นั่งลงก็ได้เอาป้ายพัทยาไปแบบไหนเห็นอ่ะ ใช่ไหม